บทที่หกสิบสี่ ลำพระปง เมื่อมาถึงจุดนัดพบ ทหารคนสนิทก็รออยู่พร้อมกับม้าคู่ใจ ทั้งสองขี่ม้าแบบเหยาะๆเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง ช่วงที่ออกจากพระราชวัง โดยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเชื่อมกับอีกเมืองหนึ่ง ในแคว้นกัมพูชา ซึ่งเป็นแคว้นใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้าน ศิลปวิทยาการขั้นสูง ทั้งสองควบม้าไปเรื่อยๆจนมาหยุดหลังจากข้ามลำน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเวลาใกล้รุ่งพอดี แสงพระอาทิตย์ยามเช้า ฉาบให้เมฆบนท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มอ่อนๆ ฟ้าที่เริ่มสางจึงทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น พระองค์จึงลงจากหลังม้าและจัดแจงเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย โดยถอดเครื่องประดับสร้อยคอ แหวน กำไล เข็มขัดทอง ใส่ลงในหมวก แล้วจัดการรวดผมให้เป็นมวย รัดด้วยเชือกป่านธรรมดาธรรมดา ถอดรองเท้าและเสื้อผ้าที่เป็นเครื่องทรงของเจ้าชายออกทั้งหมด มอบให้กับทหารคนสนิทนำกลับไปพระนคร ท่านโพเชครับ มาถึงตรงนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดผมอย่างที่ผมเคยเรียนมาหรือครับ เพราะดูจากภาพไม่เห็นมีการตัดผมเลย พระองค์มาที่นี่เพื่อที่จะปลงผมไม่ใช่หรือครับ ผมถาม คำว่าปลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการปลงผมหรือการตัดผม แต่การปลงตรงนี้หมายถึงการสละ การละทิ้งสมบัติ ละทิ้งสถานภาพต่างๆที่สมมุติขึ้น สถานะตอนนี้ของเขาคือ ผู้ไร้เครื่องผูกมัด ไร้เครื่องพันธนาการใดๆ สิ่งที่เหลืออยู่เวลานี้คือ ผ้าย้อมฝาดผืนใหญ่ที่ใช้ห่มพันกาย และภาชนะโลหะคล้ายขันที่เป็นเครื่องใช้อเนกประสงค์ ตั้งแต่ตักน้ำดื่ม ใส่อาหาร อาบน้ำ หรือแม้กระทั่งใช้ล้างก้น นี่คือความหมายของคำว่าปลงในเวลานั้น ท่านโพเชตอบ แสดงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้โกนผมใช่ไหมครับ ผมถาม ยังไม่มีการโกนผมใดๆ การโกนผมของนักบวชในพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นในช่วงหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ยี่สิบ กว่าวัน ซึ่งเหล่าภิกษุผู้ที่ร่วมในพิธีถวายพระเพลิง ทุกคนพร้อมใจกันโกนผม เพื่อแสดงความกตัญญูและไว้อาลัยต่อการจากไปของพระองค์อย่างพร้อมเพรียงกันในวันนั้น เขาตอบ เพิ่งจะมีการโกนผมตอนหลังนี่เองเหรอครับ ใช่แล้ว ท่านครับ ท่านพอจะระบุตำแหน่งที่ตั้งของจุดที่พระพุทธเจ้าทรงสละทรัพย์สมบัตินี้ได้ไหมครับ ผมถาม ได้สิ ในช่วงต้นคือช่วงที่พระพุทธเจ้าออกบวชแล้วนั้น ไม่มีใครมาทำสัญลักษณ์เพื่อระบุตำแหน่งนี้ไว้เลย แต่ตอนที่พญาอโศกกับพระพุทธเจ้าเดินทางไปถึงกรุงกบิลพัสพญาอโศกได้สร้างเจดีย์ขนาดเล็ก สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ทำด้วยศิลาแลง ตรงบริเวณก่อนจะข้ามลำน้ำ ซึ่งเป็นเขตแดนกั้นระหว่างแคว้นสักกะกับแคว้นกัมโพชะ แต่ตำแหน่งที่แท้จริงก็คือจะต้องข้ามลำน้ำนั้นไปก่อน แต่ที่พญาอโศกเลือกตรงนี้เพราะเห็นว่าเป็นเขตแดนของแคว้นสักกะ ไม่ต้องขออนุญาตใดๆ ชาวบ้านจึงเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าเจดีย์พระปง และลำน้ำนั้นก็ถูกเรียกว่าลำน้ำพระปงไปด้วย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กาลเวลาที่ยาวนานจึงทำให้เจดีย์แห่งนี้ชำรุผุพังไป แต่ชาวบ้านก็ยังมาเคารพกราบไหว้กัน และมีการสร้างศาลเพียงตาขึ้นไว้แทน และเรียกชื่อศาลแห่งนี้ว่าศาลพระปง ปัจจุบันมีเพียงเรื่องราวที่เล่าขานต่อๆกันมาว่า เคยมีมหาบุรุษผู้เสียสละอันยิ่งใหญ่คนหนึ่งเคยมาที่นี่ แต่ไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการออกบวชของพระพุทธเจ้าเลย จากตรงนี้พระพุทธเจ้าได้เดินเท้าไปยังแคว้นใหญ่ที่อยู่ทางทิศตะวันออก ซึ่งแคว้นนี้จะกินอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมาก นับตั้งแต่นครโคราปุระ นครเสมา หรือที่เป็นตำแหน่งของจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน ครอบคลุมไปถึงจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด รวมไปถึงทั้งหมดของประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน แคว้นนี้ถือว่าเป็นแคว้นใหญ่ มีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรมชั้นสูง มีเทวาลัยเป็นหมื่นๆแห่ง จนพวกเขาถือว่าที่นี่คือประตูสู่สวรรค์ หรือประตูสู่โลกของเทพเจ้า คำว่าทวารหมายถึงประตู ที่นี่จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ทวารกะนคร หรืออาณาจักรทวาราวดี โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตอนบนของเทือกเขาพนมดงรัก หรือบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดและบุรีรัมย์ในปัจจุบัน ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าสละสมบัติเพื่อออกบวชนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มหานครทวารกะนี้เจริญและเรืองอำนาจเหนือทุกแคว้นในภูมิภาคทั้งหมด เจ้าผู้ครองมหานครทวารกะนี้ ทรงอิทธิพลและสืบทอดความยิ่งใหญ่จากรุ่นสู่รุ่น นับตั้งแต่รุ่นปู่ในอดีตที่สร้างเทวาลัยขนาดใหญ่เพื่อเป็นประตูเชื่อมระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขา ปัจจุบันเธอเรียกที่นี่ว่าเขาพนมรุ้ง ซึ่งเวลานั้นกษัตริย์รุ่นปู่คนนี้ได้แสดงแสนยานุภาพไว้มากพอสมควร เพราะกระบวนการก่อสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่บนยอดเขานั้นต้องใช้งบประมาณและแรงงานจำนวนมหาศาล แต่พอตกมาถึงรุ่นพ่อที่ต้องการแสดงให้โลกเห็นถึงความยิ่งใหญ่และมีอำนาจมากกว่ารุ่นปู่ เขาจึงสร้างเทวาลัยที่ใหญ่กว่าขึ้นบนเทือกเขาพนมดงรัก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเกิด เทวาลัยแห่งนี้เปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาล หรือที่เรียกว่าเขาพระสุเมน ซึ่งเป็นที่อยู่ของเทพเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่มีความศรัทธาในคติแบบศาสนาพราหมณ์ได้เดินทางมาสักการะ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องเดินทางมาประกอบพิธี เพื่อที่จะเข้าสู่สวงสวรรค์ หรือพูดง่ายๆ ที่นี่คือประตูที่จะนำพาผู้คนเข้าสู่โลกของเทพเจ้า ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของผู้แสวงบุญทุกคน เทวาลัยแห่งนี้ยาวถึง แปดร้อย เมตร ตั้งอยู่ยอดเขาโดยมีบันไดทางขึ้น ตั้งแต่ตีนเขาถึงยอดเขา จากทิศเหนือไปยังทิศใต้ ทั้งหมดแบ่งออกเป็นช่วงๆถึงห้าช่วงห้าชั้น ทุกช่วงจะมีพิธีกรรมที่ต่างกัน โดยชั้นที่หนึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ว่าได้เดินทางผ่านเขตของโลกมนุษย์มาแล้ว เป็นเหมือนขอบจักรวาลที่ประกอบด้วยโลกธาตุทั้งสี่ โดยมีพญานาคราช สิงห์ และทวารบาลคอยดูแลอยู่ ชั้นที่สองเป็นช่วงที่มนุษย์เข้าสู่ประตูจักรวาลทั้งสี่ทิศ ตรงนี้ทุกคนจะต้องมาชำระล้างบาปให้บริสุทธิ์ก่อน ด้วยการชำระล้างเนื้อตัวให้สะอาด เปลี่ยนชุดเป็นสีขาว และบริจาคทรัพย์สินที่เป็นเครื่องผูกมัดทางโลก ก่อนที่จะเข้าเฝ้าทวยเทพ ชั้นที่สาม เป็นห้องประกอบพิธีกรรมของพราหมณ์ เพื่อใช้ปวารณาตัวเอง โดยเปล่งวาจาว่าจะถืออุโบสถศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นก็มีพิธีปะพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ชั้นที่สี่จะเข้าสู่เขาพระสุเมนที่มีทวยเทพต่างๆ ตั้งแต่พระอินทร์ พระวิษณุ พระอิศวร หรือพระศิวะ พระคเนศ รวมถึงตัวชั้นที่เขาเรียกกันว่าพระนารายณ์ด้วย และชั้นที่ห้า คือส่วนที่อยู่ขององค์เทพสูงสุดนั่นคือพระพรหม ที่เป็นพระผู้สร้าง หรือผู้ให้กำเนิดดวงจิตวิญญาณ และทุกสรรพสิ่งในโลก ท่านโพเชพาไปเห็นภาพของเทวาลัยอันยิ่งใหญ่ของกษัตริย์รุ่นพ่อ ส่วนทายาทรุ่นลูกของอาณาจักรทวาราวดี ซึ่งได้ขึ้นครองราชย์เป็นมหากษัตริย์ ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าออกบวชพอดี กษัตริย์องค์นี้มีความทะเยอทะยานสูงสุด เขาต้องการแยกตัวออกจากความยิ่งใหญ่ที่ปู่และพ่อเคยสร้างไว้ จึงดำริที่จะสร้างเมืองใหม่ และต้องการสร้างเทวาลัยที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่า ของพ่อและของปู่เป็นร้อยเท่า จึงเกณฑ์ผู้คนจำนวนมากออกเดินทางไปยังดินแดนทางใต้ ซึ่งเป็นที่ตั้งของนครวัดในปัจจุบัน ที่นั่นเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ มีทะเลสาบขนาดใหญ่ ประกอบกับพระองค์มีมหาปุโรหิตเฒ่า ซึ่งเป็นพราหมณ์ที่เก่งเรื่องโหราศาสตร์ ปุโรหิตคนนี้ทำนายว่า พระองค์จะต้องเป็นมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อเสียงของพระองค์จะต้องกระจรกระจายไปถึงดินแดนตะวันตก ดังนั้นจึงมีการเกณฑ์ผู้คนจำนวนมาก เพื่อไปก่อสร้างเมือง ดังนั้นบางเมืองที่อยู่ในเขตการปกครองเดิมของกษัตริย์ผู้เป็นพ่อ ถึงกับถูกปล่อยทิ้งร้าง ปราสาทหินเทวาลัยบางแห่งถูกรื้อ เพื่อขนเอาไปเป็นวัตถุดิบสำหรับสร้างที่ใหม่ ดังนั้นเทวาลัยที่เคยปรากฏเป็นหมื่นๆแห่ง ในดินแดนตอนเหนือของเทือกเขาพนมดงรัก จึงถูกรื้อเหลือแต่ฐานราก